อ่านชื่อบ่ถืกกะบ่อย่าว่ากันเด้อ อ่านหนังสือบ่แตกปานใด มื้อนี้แดดแจ่มพี่น้อง ไผว่างเข้ามาคุยกันแหน่เด้อ เสียความรู้สึกอีกแล้ว กำลังสิคุย ปิดไปอีก ดับไปอีกโทรศัพท์ แดดพี่น้องเบิ่งข้างหลังนี่ แดดแจ่มเลย สวัสดีครับ มาซุมื้อแต่คุยบ่ฮู้เรื่อง โทรศัพท์ดับไปก่อน ได้หยังกินเที่ยงน้อครับ ไก่ ไปละ บ่มีคนว่างมาคุยกันแหน่บ่มื้อนี้ ว่างคุยกันเล่นครับ แจ่มเลยมื้อนี้แดด สองมื้อแล้วแดด สวัสดีครับ ได้หยังกินเที่ยงน้อ คุยกันเล่นซื่อๆ ดอกครับ ย้านแต่โทรศัพท์มันดับอีกติ สวัสดีครับ ลูกสาวหล่า สวัสดีครับ ได้หยังกินเที่ยงน้อครับ บ่ทันมีอยู่ แดด สงสัยสิหากินส้มอีกแล้วมื้อนี้ ลูกน้องผมนอนทางหลัง ล็อต มา ล็อต มา <laughs> เป็นจั่งใดบ่ฮู้ อีกตัวหนึ่งไปทางใดบุนี่ ถ้าผมคุยอยู่จั่งซี้ มาวน นึกว่าผมเป็นบ้า <laughs> โอ้ย บ่ได้บ้า <coughs> ฮ้อนอยู่ครับ แดด แดดแจ่มเมืองข้างหลังเนี่ย แดดแจ่มเลย แดดสองมื้อแล้ว แต่รอบบ่ายๆ บ่แน่ดอกว่าเนาะ ไอ้นี่ สวัสดีครับยายแอน มาคุยกันเล่นซื่อๆ ดอกครับ <laughs> ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง อ๋อ กินก๋วยเตี๋ยว อ๋อ ครับ ก๋วยเตี๋ยวกับอันนี้ดี แซ่บคือกันล่ะ ยายแอนให้หัวใจมาสองหน่วย <laughs> สองหน่วย กินเที่ยงไปน้อ อยู่ไอ้หยังก่อนล่ะ ไต้หวัน จักโมงจักยามล่ะ เที่ยงส่ำกันอยู่บ่ เวลาส่ำกันกับไทยเฮาอยู่บ่ เน็ตบ่ดีหมุนลอยๆ เลย เรื่องไอ้ อ๋อ ครับ อยู่นี่บ่ทันได้เที่ยง ดีอยู่ครับ อีก 10 กว่านาทีก็เที่ยง ผมเคยคุยกับเพิ่นอยู่ไอ้เกาหลีใต้หรือเกาหลีเหนือบุนี่ เพิ่นไปเฮ็ดสวน ไปปาดผักปาดหยังจั่งซี้แหมครับ เพิ่นก็ถ่ายตอนหิมะตก เพิ่นก็ถ่ายมาให้เบิ่งอยู่ แต่เพิ่นหายไปไสบุซุมื้อนี้ บ่ได้เข้าไปคุยแชทโดนแล้ว เพิ่นก็นิสัย คุยอันนี้ ผมมานึกบัดนี้ โอ้ ไปเฮ็ดงานประเทศนอก ผมไปนึกว่าไอ้อันนี้ ไอ้พี่น้องสกลคือกัน พี่น้องสกลก็แถวนั้นเพิ่นก็มักไป พากันไปเกาหลี อันนี้คือกัน ที่ผมเบิ่งนำไอ้อันนี้ แต่นี่เอื้อยที่เพิ่นดีว่าอยู่หนองบัวลำภู เพิ่นก็ไปอยู่เกาหลี เกาหลีใต้บ่ เพิ่นไปเฮ็ดผัก เขาเฮ็ดเป็นแบบไอ้อันนี้ เพิ่นก็ถ่ายรูปมาให้เบิ่งเนาะ แต่อยู่แบบหม่องพักเพิ่นก็อยู่แบบรถไอ้หยัง รถไอ้คอนเทนเนอร์หั้นแหม เขาก็ให้พัก ลางหม่องก็มีไวไฟเพิ่นว่า ลางหม่องก็บ่มีไวไฟ หนาวหนาวเพิ่นว่า แต่ไอ้หลายๆ ประเทศเนาะ ในยูทูบนี่เฮาก็ได้ฮู้หลายๆ อย่างกัน ลางประเทศก็เห็ดออกแบบหลาย ลางไอ้ประเทศก็บ่มี อันนี้ นี่ก็มีเห็ดคือกันล่ะ แต่ว่าเห็ดผีเบื่อ <laughs> เห็ดอีหยังบุนี่ เห็นแต่พี่น้องเพิ่นไอ้ถ่ายไอ้เห็ดไอ้ประเทศนอกเพิ่น แต่นี่ของไทยเห็ดไอ้เห็ดผีเบื่อ <laughs> เห็ดอีหยังบุนี่ ไอ้มันเริ่มสิ เห็ดเริ่มสิออกละ เห็ดไอ้ผีเบื่อออกแล้ว เด็กน้อยจักหน่อยก็เห็ดปวกออกดอกผมว่า เห็ดปวกเป็นคันถ่ายไอ้ไลฟ์สดแนวนี้บ่ได้เน็ตมันไอ้ลางมื้อมันก็หมุนลอยลอยลอย ลางมื้อมันก็ไอ้อันนี้ ครับ แม่นอยู่ครับ ฮู้จักหลายอย่างอะนะ ยายแอน ผมว่า แบบว่าทั้งๆ ที่บ่ต้องไอ้เปรียบเทียบอิหยังอันนี้เลย แบบว่าเปรียบเทียบง่ายๆ คือว่าของเฮาที่บ่เคยกิน บ่เคยหยัง ผมบ่ทันได้ครึ่งเสยแหม แต่ว่าไอ้คนรับชมอะ โอ้ คนรับชมอะ 60,000 70,000 70,000 เทื่อล่ะ มื้อหนึ่ง ผมเข้าไปเบิ่งใน YouTube Studio มันได้บ่ถึง 20 ชั่วโมงนะ มื้อหนึ่ง ต่อคลิปหนึ่ง คลิปหนึ่งอะ หลายๆ คลิปอะ รวมๆ กันมื้อหนึ่ง มื้อวานแฮ่งได้ 8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมง ต่อมื้อ ผมเข้าไปเบิ่ง แบบว่า เข้าไปเบิ่งในหลังบ้านก็เข้าไปเบิ่งบ่เป็น บ่อน ผมก็เฮ็ดมา 6 เดือน 6 เดือนได้เฮ็ด YouTube เฮ็ดวันที่ 25 ตุลา 63 6 เดือนกว่า 6 เดือนกับไอ้ 5 มื้อ 6 มื้อ แรกๆ ก็งูๆ ปลาๆ ล่ะครับ เว้าก็มาเว้าเรื่อง YouTube ก็เลยงู อันนี้บ่ออกเด้อครับ ไอ้สะใภ้เยอรมัน สวัสดีครับ <laughs> อ่านบ่ออกเด้อ โอ้ ยายจูครับ สวัสดีครับ <laughs> แบบไทย ภาษาไทยก็ยังงูๆ ปลาๆ ภาษาอังกฤษจบ <laughs> ครับ สู้ๆ ครับ ขอบคุณครับ เป็นจั่งใดน้อครับ กินข้าวเที่ยงแล้วบ่ครับ อยู่ทางพุ้นจักโมงละ อยู่เยอรมัน อยู่ไอ้ไทยเฮาบ่ทันเที่ยงอยู่ ใกล้เที่ยงแล้วมั้ง ผมไปมาหั่นก็ไอ้ 11 โมงกว่าๆ ใกล้เที่ยงแล้วมั้ง ก็น้องหมานอนเล่นอยู่นี่ <laughs> อ๋อครับ ผมก็เฮ็ดบ่เป็นคือกันล่ะ แต่ผมไอ้เข้าไปเบิ่งไอ้ มีครูเพิ่นสอนอยู่ ไอ้เข้าไปเบิ่งอาจารย์หลายๆ ท่านเพิ่นสอน เพิ่นสอนดีๆ ดอก สอน เฮาก็ต้องไอ้แบบว่ามีโทรศัพท์สองเครื่อง เครื่องหนึ่งเฮาเบิ่ง เครื่องหนึ่งเฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นนะ มันจั่งสิทัน คือผมแบบ อันนี้ อ๋อครับ เพิ่งตื่น <laughs> แบบว่าเพิ่นสอนแล้วก็เฮาก็ไปเฮ็ดตามเพิ่นนำนะ ก็มีปากกาสมุดเฮาจดไว้ จดไว้ อันนี้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสอนดีๆ ดอก หลายๆ อาจารย์ ก็สิบ่กล้าเว้าถึงชื่อเพิ่นเนาะ ย้านเพิ่นไอ้อันนี้ แต่เพิ่นก็สอนดีๆ ดอก เออ เว้าโลดก็สิเป็นหยังเนาะ อาจารย์ยูทูบเพิ่นเฮ็ดดีๆ ผมก็เป็นไอ้ FC เพิ่นนั่น ผมก็เฮ็ดเป็นย้อนเพิ่นหมดนั่นล่ะ เว้าบุญบาปก็ได้ ผมก็งูๆ ปลาๆ คือกันเนาะ มาเบิ่งก็ไอ้นี่ก็ ทักไปถามอ้ายเพิ่นอยู่อุบลนำ อ้ายเพิ่นเฮ็ดก่อน เฮ็ดหลายปีแล้ว เฮ็ดแต่ 2000 ปี 16 46 ผู้ติดตาม แล้วเพิ่นก็แนะนำกับอีกน้าผู้หนึ่ง เพิ่นก็อยู่ฮู้จักกันนำไอ้นี่ล่ะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นได้ถืกชะตากับผม เพิ่นส่งไอ้อันนั้นยูทูบมาให้ผม ผมก็เข้าไปพิมพ์ ผมก็คำขอเป็นหมู่เพิ่น เพิ่นก็บอกหลายๆ เรื่องล่ะ ยายเนี่ย บ่กล้าเว้าชื่อเพิ่นดอก มันสิอันนี้ เพิ่นก็ให้คำแนะนำหลายๆ อย่างนั่นล่ะ ก็คือว่าเนาะ บ่ฮู้ มันก็คืออยู่จั่งซี้ เว้าก็เว้า อยู่จั่งซี้ เฮาเฮ็ดยูทูบ ถ้าเฮาเฮ็ดผู้เดียวคือผมนี่เกม ถ้าบ่มีพี่น้องมาแนะนำ ซั้นไผมีความรู้อิหยังก็มาแนะนำกันเด้อครับเด้อ ดึงกันไป คนเฮามันดึงกันไป ก็คือผมนั่นล่ะ ผมฮู้อิหยังผมก็มาเล่าสู่ฟังนำล่ะ เล่าว่า เออ จั่งซั้นเป็นจั่งซี้ ผู้ลางคนมันก็ ที่ว่าเพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็ยังมาไอ้อันนี้ผมเลย เพิ่นว่าเฮ็ดตั้งโดนยังบ่ทันได้ฮู้ เพิ่นว่ามาฟังผมก็ เออ จั่งอันนี้ นั่นก็คือว่าล่ะ แม่นบ่ บางคนก็ฮู้ บางคนก็บ่ฮู้ มันหลายๆ อย่างกัน คือผมบาง แต่ผมบ่อันนี้ คันผมบ่ฮู้ผมถามเลย ผมบ่ไอ้อันนี้ ผมเคยไอ้แบบว่าอันนี้แล้ว อ๋อ ครับ แม่นอยู่ครับ ผมก็เว้าไป <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่ถืกไอ้อันนี้กัน ผมก็เว้าไปตามความจริง เว้าไปตามไอ้อันนี้ผมนั่นละ เออ แต่ส่วนมากผมเว้าแต่ความจริงนั่นล่ะ ผมมันก็อายุปานนี้แล้วเนาะ ก็สิฮู้อยู่ว่าไผมาจริงใจหรือบ่จริงใจหรือมาจั่งใด แม่นบ่ คนเฮามันก็ต้องอันนี้แหละ อายุปานนี้มันก็สิผ่านอิหยังหลายๆ อย่างมาล่ะ เอาผิดเป็นครู เขามาแบบใด มาแบบบ่ใด เฮาก็พอฮู้พออันนี้กัน แต่เฮาหัดบ่อยากไอ้อันนี้เว้า บ่อยากอิหยังเขา แม่นบ่ ผมก็เล่นไอ้อันนี้เฟซบุ๊กมาหลายปีคือกันเด้ 7-8 ปี พ้ออิหยังหลายๆ อย่างมาคือกันเด้ครับ ผมสิเว้าไอ้อีกอย่างหนึ่งให้ฟังเด้อ ผมอยู่ของผมเมาะๆ แมะๆ จั่งซี้ล่ะ ผมสิเว้า ผมไอ้แคปรูปไปไอ้ <coughs> แคปรูปไปให้เบิ่ง ผมไอ้ถ่ายรูปของผมลง เพิ่นก็มาด่าผมเสยแหม คนประเทศเพื่อนบ้านเฮานั่นล่ะ แต่บ่กล้าเว้าเพิ่นอันนี้ดอก นั่นล่ะครับ คนเฮามันฮู้หน้าบ่ฮู้ใจ น้อยนักน้อยหนาดอก มันสิไอ้ถืกชะตากันแบบใดง่ายๆ นะ คนเฮามันสิมาเห็นหน้า เห็นหน้าตาจั่งซั้นจั่งซี้ เห็นคำเว้าจั่งซั้นจั่งซี้ มันก็บ่สู้เฮาได้คลุกคลีได้เว้าได้หยังกันดอก ให้วันเวลามันได้ พิสูจน์ตัวของคนเอง สำหรับผมคิดนะ เดี๋ยวมันก็สิ คนสิเป็นจั่งใดมันก็สิออกมาเรื่อยๆดอก คือผมนี่เสมอ ก็คือว่าล่ะ คนเขามาแบบใดเราก็ต้องเบิ่งคนนำ เราบ่แม่นว่าอันนี้ เขามาดีเราก็ไปดี เขามาอันนี้ เขามาบ่ดีเราก็บ่อยากไปสนทนานำ เราก็บล็อก บล็อกออกไปแค่นั้น มันบ่ได้อันนี้ดอก เขาไปเว้าไปนี่ไปให้มันยืดยาวซื่อดอก สำหรับผมคิดนะ อีหลี ไปต่อปากต่อคำ กูจั่งซั้น มึงจั่งซี้อะ สำหรับผมบ่เอา มันยาวไปซื่อดอก เฮา คันบ่มักก็บ่ต้องอิหยัง ก็แค่บล็อกออก ลบออกไปแค่นั้นเนาะ ผมว่า สำหรับผมคิดดอกว่า แต่ผู้อื่นบ่ฮู้ดอก แต่สำหรับผมคิดจั่งซั้นนะ บ่ได้เฮ็ดงานบ่ครับ ยายแอน ปูเป้ สวัสดีครับ ได้หยังกินเที่ยงน้อ มื้อนี้นั่งได้เหิงเติบ ปกติมันดับบัดนี้ <laughs> งึดๆ มันบ่ดับดอกมื้อนี้ คันมันดับ มันดับไอ้อันนี้ประมาณ 10 โมงเนาะ มันสิดับ อันนี้สิเที่ยงแล้ว มันคือสิบ่ดับดอก คันมันดับ มันดับแล้วคือ แต่มาหม่องนี้ก็สิมืดๆ แหน่เนาะ อ๋อครับ งานมันเป็นงานเหมา เป็นงานแบบเป็นรอบเป็นเที่ยวจั่งซี้บ่ครับ หรือจั่งใด แต่ผมเห็นไอ้เอื้อยที่ผมเว้าให้ฟังว่าเพิ่นอยู่เกาหลีกัน แต่เพิ่นงานแบบนั้นคือว่าพักหม่องนี้ พักหม่องนี้เบิด เพิ่นก็ไปเถ้าแก่ใหม่ไปเรื่อยเด้ ก็คือว่าเนาะ ยายแอนมีครอบครัวอยู่หั่น แต่เพิ่นได้ไปแบบบ่ได้ไปแบบไปอันนี้เด้ ไปแบบไอ้นักท่องเที่ยว เพิ่นว่าไปแบบนักท่องเที่ยว เพิ่นบ่เอา บ่ได้มาขายเพิ่นเด้อ ผมเว้าตามความจริงเพิ่นเว้าให้ฟังหั้นนะ ไปแบบนักท่องเที่ยวแบบว่าเฮ็ดพาสปอร์ตไปแบบนักท่องเที่ยวไป 2 ปีก็เบิดจั่งซี้นะ สวัสดีครับยายนง ได้หยังกินเที่ยงน้อ มาคุยกันเล่นซื่อๆ ดอกครับ <laughs> หยังก็ สวัสดีครับ ไอ้อิหยัง เอ็ดดี้รวยบ่ ไปฟึบหนึ่ง ได้หยังกินข้าวน้อครับน้อ ไอ้ ถ้าฟังบ่ฮู้ก็ขอโทษเด้อครับเด้อ อิหยัง ครับ ขอบคุณครับ ว่างๆ อะ ที่แรกว่าสิบ่ไอ้นี่ดอก อันนี้ก็แบตเหลือ 15 แจ้งเตือนตึกๆ ไลฟ์สดคือเบิดแบตเบิดไวเนาะ ต้องลากสายไฟมาพี้พร้อมเนาะ ปัญหาหลายอย่าง บางมื้อก็ไอ้ดับเอง <laughs> บางมื้อก็แบตเบิดมื้อนี้ เอาจนแบตเบิดพู้นล่ะเนาะครับเนาะ ถ้ามันดับไปปึ๊บก็ขอโทษไปก่อนนะครับเด้อ <laughs> สวัสดีครับ ผมอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกเด้อครับเด้อ <laughs> อ่านบ่ออกจักโต <coughs> ได้แต่ไอ้จำได้ จำได้ว่าไอ้อิหยังเกาะ สวัสดีครับ ไอ้คุณวิเชียร ไม่ใช่เอิ้น เอิ้นคุณนั่นล่ะดีแล้วเนาะ อยู่กับไอ้น้องหมาคือเก่า <laughs> อีกตัวหนึ่งไปทางใดบุนี่ อีกตัวหนึ่งไอ้ตัวนั้นก็สำคัญสำคัญเด้ อยู่กับหมาก็ได้ พาไอ้หมาตัวอื่นมาเล่นนำ สวัสดีครับ พาตัวอื่นมาเล่นนำ มากัดไก่เจ้าของ ก็ไปไสบ่ได้ ผมก็อยากไปขึ้นเขาขึ้นหยัง ไปถ่ายหานิ่มหาไอ้อันนี้คือกันนั่นล่ะ ของคน สวัสดีครับ บ่าวขอนแก่น สวัสดีครับ ได้หยังกินเที่ยงเนาะครับเนาะ มาคุยกันเล่นซื่อๆ ดอกครับ บ่แม่นว่าบ่มีเวียกดอก ก็มีเวียกอยู่ ก็เฮ็ดให้มันเป็นระบบ มันก็เลยมี สวัสดีครับ ผมอ่านไอ้ภาษาอังกฤษบ่ออกเด้อครับเด้อ ครับ อ๋อ เลี้ยงน้องหมา อ๋อ เลี้ยงน้องหมาไว้สองตัวครับ ไอ้แรกๆ ก็มีสองตัว ตัวขาวกับตัวดำ เอาแล้วครับ ปิดเครื่องอัตโนมัติอีกแล้วเด้อครับเด้อ